คุณเคยมองกระจกแล้วสงสัยไหมว่าทำยังไงให้ผิวของเราสดใสเหมือนรอยยิ้มที่ตลาดน้ำในประเทศไทย สวัสดี เราคือ Active Health และวันนี้เราจะมาค้นพบเคล็ดลับในการรักษาผิวให้สวยสุขภาพดีจากภายใน โดยไม่ต้องพึ่งครีมราคาแพง คุณรู้ไหมว่า พวกเราหลายคน ตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่กำลังทำร้ายผิวโดยไม่รู้ตัวทุกวัน เพียงเพราะนิสัยที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ไม่ต้องกังวล แค่เปลี่ยนเล็กน้อยเล็กน้อยในครัว คุณก็ทำให้ผิวของคุณเปล่งประกายเหมือนแสงแดดที่อ่าวพังงาได้
ลองทายสิว่าอาหารอะไรที่ถูกเรียกว่าราชาแห่งผิว ซึ่งคนไทยใช้มานานแล้ว ไม่ใช่คอลลาเจน และไม่ใช่ผลไม้ต่างประเทศราคาแพง มันคือของขวัญจากธรรมชาติ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ช่วยให้ผิวคุณเนียนนุ่มโดยไม่ต้องใช้สารเคมีที่สำคัญกว่านั้น มันยังช่วยให้คุณมีสุขภาพดีจากภายใน เพื่อให้รอยยิ้มของคุณเปล่งประกายเหมือนวัดทองคำ แต่ก่อนที่เราจะเฉลย ขอถามหน่อย คุณดูแลผิวด้วยวิธีไหน ใช้ครีมบำรุง ขัดผิว หรือแค่ดื่มน้ำให้เพียงพอ แชร์ในคอมเมนต์นะ เพราะเราอยากรู้มาก
ในวิดีโอวันนี้ เราจะมาดูกันว่าทำไมครีมราคาแพงอาจกำลังทำร้ายผิวคุณอย่างเงียบๆ และจะบำรุงผิวจากภายในด้วยอาหารที่คุ้นเคยในครัวไทยได้อย่างไร อย่าไปไหนนะ เพราะเคล็ดลับนี้ไม่เพียงง่าย แต่ยังประหยัดสุดๆ และถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆอื่นๆ
ส่วนที่ 1 ความผิดพลาดที่ทำร้ายผิวอย่างเงียบๆ ความผิดพลาดแรก เชื่อครีมบำรุงมากเกินไป ในประเทศไทย เรารักครีมที่โฆษณาว่ามหัศจรรย์ พร้อมคำสัญญาว่าจะลบเลือนริ้วรอย ทำให้ผิวเต่งตึง แต่คุณรู้ไหมว่า ผลิตภัณฑ์หลายตัวมีสารเคมีที่เป็นอันตราย เช่น พาราเบน หรือน้ำหอมสังเคราะห์ สารเหล่านี้สามารถซึมผ่านผิว สะสมในร่างกาย และทำให้ตับต้องทำงานหนักเพื่อขจัดพิษ ผลลัพธ์คือ ผิวไม่เพียงแต่ไม่สวยขึ้น แต่ยังดูเหนื่อยล้า แทนที่จะใช้เงินล้านบาทกับครีมบำรุง ให้เน้นบำรุงผิวจากภายใน คุณเห็นด้วยไหมว่าความสวยที่แท้จริงเริ่มจากสุขภาพ แชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์นะ
ความผิดพลาดที่ 2 ทำความสะอาดผิวมากเกินไป ในประเทศร้อนอย่างประเทศไทย เรามักจะอาบน้ำและล้างหน้าหลายครั้งต่อวันเพื่อรู้สึกสดชื่น แต่การขัดผิวแรงเกินไป หรือใช้โฟมล้างหน้าที่มีแอลกอฮอล์อาจทำลายแบคทีเรียดีบนผิว ซึ่งช่วยปกป้องผิวจากความชราและการอักเสบ ลองนึกภาพผิวเหมือนสวนเมืองร้อน ถ้าคุณถอนต้นไม้ออกหมด สวนจะโล่งเตียนและเปราะบาง ดังนั้น เลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนและขัดผิวแค่ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ คุณขัดผิวทุกวันหรือเปล่า บอกนิสัยของคุณให้เรารู้หน่อย
ความผิดพลาดที่ 3 มองข้ามคุณภาพน้ำอาบ ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย น้ำประปามีคลอรีนและฟลูออไรด์เพื่อฆ่าเชื้อ แต่สารเหล่านี้รุนแรงต่อผิว ทำให้ผิวแห้งและสูญเสียความยืดหยุ่น ลองนึกภาพทุกครั้งที่อาบน้ำ คุณกำลังล้างผิวด้วยสารเคมีโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้คือติดตั้งตัวกรองน้ำที่ฝักบัว ราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาท แต่ให้ผลเหมือนดูแลผิวในสปาระดับสูง คุณเคยคิดถึงการกรองน้ำอาบหรือยัง ลองแล้วรู้สึกถึงความแตกต่าง
ความผิดพลาดที่ 4 เลือกเครื่องสำอางโดยไม่ตรวจส่วนผสมในประเทศไทย เรารักเครื่องสำอางท้องถิ่น ตั้งแต่แป้งทนาคาถึงครีมว่านหางจระเข้ แต่ไม่ใช่ทุกผลิตภัณฑ์จะปลอดภัย หลายตัวมีแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมสังเคราะห์ อาจทำให้ระคายเคืองและผิวชราก่อนวัย เช่น ครีมไวท์เทนนิ่งราคาถูกในตลาดจตุจักรบางตัวมีพาราเบน ซึ่งสะสมในร่างกายและทำให้ตับเหนื่อยล้า วิธีแก้คือ ใช้เวลา 2 นาทีอ่านฉลากก่อนซื้อ หาส่วนผสมจากธรรมชาติ เช่น น้ำมันมะพร้าว ขมิ้น หรือชาเขียว และหลีกเลี่ยงที่มีคำว่า parfum หรือ alcohol denat คุณมีนิสัยตรวจฉลากเครื่องสำอางหรือไม่ แชร์เคล็ดลับของคุณในคอมเมนต์นะ ความผิดพลาดที่ 5 อาหารขาดไขมันดีในประเทศไทย เรารักอาหารรสเผ็ดอย่างต้มยำหรือลาบ แต่บางครั้งกลัวไขมันเพราะคิดว่าทำให้อ้วน โดยเฉพาะคนที่กินแบบ low fat กินแต่โปรตีนลีนอย่างอกไก่หรือปลานึ่ง โดยไม่ใส่น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว หรือไขมันจากปลา แต่คุณรู้ไหมว่าไขมันดีคือ วัตถุดิบสร้างผิว ถ้าขาดไขมัน ผิวคุณจะแห้ง หมองคล้ำ และดูแก่กว่าวัย เช่น เราเคยเจอเพื่อนที่เชียงใหม่ กินสลัดไม่มีน้ำมันและโปรตีนผงอุตสาหกรรม ผลคือลดน้ำหนักได้แต่ผิวเหี่ยวย่นเหมือนขาดน้ำ เพิ่มไขมันดีในมื้ออาหาร เช่น น้ำมันมะพร้าวในแกง หรือปลาทูย่างที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 คุณมีอาหารที่มีไขมันดีที่ชอบไหม บอกเราหน่อย
เคล็ดลับเล็กๆ ตรวจเครื่องสำอางให้ปลอดภัย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเครื่องสำอางปลอดภัย ลองเคล็ดลับง่ายๆ ทาเล็กน้อยที่หลังมือและรอ 24 ชั่วโมง ถ้าผิวแดงหรือคัน อย่าใช้ หรือใช้แอปอย่าง Think Dirty เพื่อสแกนรหัสผลิตภัณฑ์และตรวจความปลอดภัยแค่ 5 นาที คุณก็ปกป้องผิวได้เหมือนปกป้องวัดทองคำ คุณเคยเห็นโฆษณาเครื่องสำอางสุดอลังการที่ Central World แล้วคิดว่าแค่ซื้อครีมสักขวด ผิวคุณจะสวยเหมือนดาราละครหรือเปล่า แต่ความจริงไม่ง่ายอย่างนั้น นอกจาก 3 ความผิดพลาดที่กล่าวมา ใช้ครีมที่มีสารเคมี ทำความสะอาดมากเกินไป และมองข้ามน้ำอาบยังมีนิสัยอื่นๆ ที่เราคนไทยตั้งแต่กรุงเทพถึงภูเก็ต มักทำผิดพลาด มาสำรวจกันเพื่อปกป้องผิวตั้งแต่วันนี้
ส่วนที่ 2 ทำไมตับถึงเป็นราชาแห่งผิว ถึงตอนนี้เราเข้าสู่ความลับใหญ่สุด อาหารที่ช่วยให้ผิวคุณอ่อนเยาว์ตลอดกาล นั่นคือตับ ไม่ใช่ตับห่านสุดหรู แต่เป็นตับจากสัตว์ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ เช่น ตับวัวหรือตับไก่คุณภาพสูงในประเทศไทย ตับถูกใช้ในอาหารดั้งเดิมมานาน แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่ามันคือซูเปอร์ฮีโร่สำหรับผิว ทำไมล่ะ มาสำรวจกัน
ตับคือขุมทรัพย์สารอาหารจากธรรมชาติ มีวิตามิน เอ เรตินอล สารที่จำเป็นสำหรับสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ช่วยให้ผิวนุ่มเนียนและป้องกันริ้วรอย นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยทองแดงที่ให้ความยืดหยุ่นแก่ผิว และสังกะสีที่ช่วยสมานแผลและปกป้องผิวจากการอักเสบ ไม่หมดแค่นั้น เหล็กในตับช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด นำออกซิเจนสู่ผิว ทำให้คุณดูสดใสเหมือนไปสปาที่ภูเก็ต ตับเพียงหนึ่งหน่วยบริโภคให้สารอาหารต้านริ้วรอยมากกว่าครีมราคา 2,000 บาท คุณแปลกใจไหม
ที่สำคัญกว่านั้น ตับบำรุงผิวจากภายใน ไม่ใช่แค่ภายนอกเหมือนครีมในประเทศไทย เราเชื่อในความสมดุล เหมือนที่เราผสมรสเปรี้ยว เผ็ดเค็ม หวานในทุกจาน ตับคือ ส่วนผสมสมดุลสำหรับผิว ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีและสวยอย่างเป็นธรรมชาติ แต่เรารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชอบรสชาติตับ ไม่ต้องกังวล ส่วนต่อไปจะแนะนำวิธีเปลี่ยนตับให้เป็นอาหารอร่อยสไตล์ไทยที่ทุกคนต้องหลงรัก ตับช่วยขจัดพิษให้ผิว นอกจากให้สารอาหาร ตับยังช่วยร่างกายขจัดพิษ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผิวสว่างใส เมื่อคุณกินของทอดจากร้านข้างทางที่เยาวราช หรือใช้ครีมที่มีสารเคมี ตับต้องทำงานหนักเพื่อกรองพิษ ถ้าตับอ่อนแอ พิษจะสะสม ทำให้ผิวเป็นสิวหรือหมองคล้ำ ตับสัตว์ โดยเฉพาะตับวัวเลี้ยงแบบธรรมชาติ มีเอนไซม์ที่ช่วยให้ตับของคุณทำงานได้ดีขึ้น เหมือนผู้ช่วยที่ทำความสะอาดร่างกาย วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าวิตามิน A ในตับกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ และสังกะสีลดการอักเสบ ช่วยให้ผิวแข็งแรงอยู่เสมอ
ทำไมเลือกตับแทนคอลลาเจน คนไทยหลายคนชอบดื่มคอลลาเจนหรือใช้ครีมคอลลาเจน แต่คอลลาเจนต้องการเพื่อนร่วมทางอย่างวิตามิน A และสังกะสีเพื่อทำงาน ตับให้ทุกอย่างนี้ในแพ็กเกจธรรมชาติ ประหยัดกว่าและมีประสิทธิภาพกว่า ตับชิ้นเล็กๆ มีค่ามากกว่าคอลลาเจนขวด 3,000 บาท ส่วนที่ 3 วิธีนำตับเข้าสู่อาหารสไตล์ไทย คุณกำลังคิด ตับเหรอ ฟังดูไม่น่าดึงดูดเลย แต่ลองนึกภาพจานลาบตับหอมกรุ่น ด้วยกลิ่นใบมะกรูด พริกเผ็ดร้อน และน้ำปลาเข้มข้น ถูกต้องตามแบบฉบับอาหารไทย นี่คือวิธีง่ายๆ ในการนำตับเข้าสู่อาหารที่ยังคงอร่อยและดีต่อผิว
ขั้นตอนที่ 1 เลือกตับคุณภาพ ซื้อตับวัวหรือตับไก่จากฟาร์มออร์แกนิก หรือตับจากตลาดท้องถิ่นแต่ต้องสดในประเทศไทย คุณสามารถหาตับคุณภาพได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างท็อปส์หรือตลาดสดในเชียงใหม่ ตรวจสอบว่าตับมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็น ถ้าไม่แน่ใจ ถามผู้ขายว่า ตับนี้จากสัตว์ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติหรือไม่
ขั้นตอนที่ 2 ปรุงตับสไตล์ไทย ถ้าคุณไม่ชอบรสตับ ลองทำลาบตับวิธีทำง่ายๆ หั่นตับเป็นชิ้นเล็กๆ ต้มในน้ำเดือด 1-2 นาทีเพื่อลดกลิ่น ผสมตับกับหอมแดง ใบสะระแหน่ พริกป่นคั่ว น้ำมะนาว และน้ำปลานิดหน่อย เพิ่มผักชีและข้าวคั่วเพื่อให้จานหอมยิ่งขึ้น เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวหรือผักสด อร่อยและดีต่อผิว
คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตับให้เป็นอาหารอร่อยสไตล์ไทยหรือยัง นอกจากลาบตับและปาเต้ วันนี้เราจะแนะนำสูตรใหม่ ส้มตำตับ และแบ่งปันเคล็ดลับการเก็บตับให้สดใหม่
เคล็ดลับการเก็บตับเพื่อให้ตับสดอยู่เสมอ ซื้อตับจากตลาดเช้าและใช้ในวันนั้น ถ้าจะไม่ปรุงทันที ล้างให้สะอาดห่อแน่น และเก็บในช่องแช่แข็ง ใช้ได้ภายใน 1 เดือน เมื่อละลายน้ำแข็ง แช่ตับในน้ำมะนาวเพื่อรักษาความสด คุณซื้อตับจากตลาดบ่อยไหม แชร์เคล็ดลับการเก็บของคุณหน่อย ผสมตับกับสมุนไพรไทย เพื่อเพิ่มรสชาติและประโยชน์ ปรุงตับด้วยสมุนไพรไทยอย่างใบมะกรูด ตะไคร้ หรือข่า สมุนไพรเหล่านี้มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยผิวต้านทานความเสียหายจากแสงแดด เช่น ใส่ใบมะกรูดในปาเตตับเพื่อให้จานหอมยิ่งขึ้นและดีต่อผิว ทางเลือกอื่น ถ้าคุณยังกินตับไม่ได้ ลองน้ำตับ บดตับต้ม 50 กรัมกับน้ำมะพร้าวและขิงเล็กน้อย กรองเอาน้ำดื่มแก้วเล็กๆ สัปดาห์ละครั้ง เพื่อเพิ่มสารอาหาร โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรสชาติ
ส่วนที่ 4 เคล็ดลับเสริมการดูแลผิวจากภายในและภายนอก นอกจากตับ คุณยังสามารถเพิ่มสุขภาพผิวด้วยนิสัยง่ายๆ ที่เข้ากับวิถีชีวิตไทย นี่คือ 3 เคล็ดลับที่ทำได้ง่าย เคล็ดลับที่ 1 รวมอาหารที่อุดมด้วยสารอาหารอื่นๆ นอกจากตับ เพิ่มอาหารไทยที่อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เช่น ส้มตำที่มีกุ้งแห้งอุดมด้วยสังกะสี หรือต้มยำที่มีเห็ดและสมุนไพรต้านอนุมูลอิสระ อาหารเหล่านี้ไม่เพียงอร่อย แต่ยังช่วยให้ผิวคุณสว่างใสจากภายใน เคล็ดลับที่ 2 กรองน้ำอาบและล้างหน้า อย่างที่บอก คลอรีนในน้ำประปาคือศัตรูของผิว ลงทุนซื้อตัวกรองน้ำราคาถูกประมาณ 500-1,000 บาท สำหรับฝักบัวหรืออ่างล้างหน้า ถ้าไม่มีงบ ต้มน้ำให้เดือดแล้วปล่อยให้เย็นก่อนล้างหน้า ช่วยลดคลอรีน เคล็ดลับที่ 3 ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน แทนที่จะใช้โฟมล้างหน้าที่แรง ลองใช้น้ำข้าว เคล็ดลับความงามดั้งเดิมของคนไทย แช่ข้าวในน้ำ 30 นาที กรองเอาน้ำ และใช้ล้างหน้า น้ำข้าวอุดมด้วยวิตามิน B ช่วยให้ผิวนุ่มและสว่างเป็นธรรมชาติ คุณเคยลองน้ำข้าวหรือยัง บอกผลลัพธ์ให้เราฟังหน่อย
นอกจากตับ คุณสามารถบำรุงผิวด้วยอาหารและนิสัยที่คุ้นเคยในวิถีชีวิตไทย นี่คือเคล็ดลับใหม่เพื่อให้ผิวสว่างไสวเหมือนแสงแดดที่อ่าวมายา อาหารไทยที่อุดมด้วยสารอาหาร ลองเพิ่มปลาทูพอเฟอร์ปลาทูนึ่งหรือทอดมีโอเมก้า 3 ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและลดการอักเสบ กินสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งกับน้ำจิ้มน้ำปลา มังคุด ราชินีผลไม้ นี้มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวสว่างและชะลอวัย กินมังคุดสดหรือทำสมูทตี้น้ำมะพร้าว ดื่มน้ำมะพร้าววันละแก้วเพื่อเติมน้ำและโพแทสเซียม ช่วยให้ผิวเต่งตึง คุณชอบผลไม้ไทยอะไรที่สุด บอกเราหน่อย
การทำสมาธิแบบไทยเพื่อลดความเครียดในประเทศไทย การทำสมาธิเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ตั้งแต่วัดในอยุธยาถึงคลาสสมาธิในกรุงเทพ ความเครียดทำให้ผิวผลิตน้ำมันมากขึ้น เป็นสิวและชรา ใช้เวลา 10 นาทีต่อวันนั่งสมาธิ หายใจลึกๆ และนึกภาพว่าคุณอยู่ริมแม่น้ำแควอันสงบ วิทยาศาสตร์บอกว่าสมาธิลดคอร์ติซอล ฮอร์โมนที่ทำร้ายผิว คุณเคยลองสมาธิหรือยัง แชร์ประสบการณ์ของคุณหน่อย เคล็ดลับน้ำข้าวขั้นสูง นอกจากล้างหน้า คุณสามารถทำมากน้ำข้าว แช่ข้าว 1 ชั่วโมง กรองเอาน้ำ ผสมกับน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ทาหน้า 15 นาที แล้วล้างออก มากนี้ช่วยให้ผิวสว่างและนุ่มเหมือนผ้าไหมไทย
นี่คือเคล็ดลับที่เราได้สำรวจเพื่อรักษาผิวให้อ่อนเยาว์จากครัวและวิถีชีวิตไทย ตั้งแต่การหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในการดูแลผิว เพิ่มตับในลาบหรือส้มตำ ไปจนถึงฝึกรำไทยและนอนหลับให้เพียงพอ คุณสามารถทำให้ผิวของคุณสว่างไสวเหมือนแสงจันทร์ในงานลอยกระทง ที่สำคัญที่สุด ความสวยที่แท้จริงมาจากความมั่นใจและสุขภาพภายใน ต่อเหมือนที่คนไทยยิ้มได้เสมอแม้ชีวิตจะวุ่นวาย
ลองท้าทายตัวเองใน 7 วันนี้ ลองทำอาหารตับสไตล์ไทย มากน้ำข้าว หรือฝึกรำไทย 10 นาที คุณคิดว่าเคล็ดลับไหนน่าสนใจที่สุด แชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์ เรารอฟังเรื่องราวของคุณ ถ้าวิดีโอนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และกดติดตามเพื่อสำรวจเคล็ดลับสุขภาพสไตล์ไทยเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ ที่ที่เราจะเดินทาง สนุก เพื่อผิวและชีวิตต่อไป